ก็จะได้ยินเรื่องของกรรม สิ่งที่กระทำอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลไปเป็นผลของกรรมก็คือวิบาก การการที่เราเข้าใจรูปแบบเนี้ยแต่บางทีวิบากกว่าจะมาเกิดในสิ่งที่เรากระทำเนี่ยมันไม่ทันทีทำให้คนเนี่ยเหมือน ทำในสิ่งที่ที่ไม่ดีอะครับ ทีเนี้ยจะทำยังไงให้เข้าใจเรื่องของกรรมและเกรงกลัวต่อวิบากที่จะเกิดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้มีวิบากไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคำต้องเข้าใจในภาษาของตนของตน วิปากะในภาษาบาลี หมายความถึงสภาพรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่รู้อะไร โต๊ะนี่ไม่ใช่วิบาก เพราะว่าไม่ใช่สภาพรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเหตุคือกรรมการกระทำ ก็ไม่ใช่โต๊ะเก้าอี้ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่รู้อะไร เพราะฉะนั้นธาตุรู้มีมากมายหลายอย่างนะคะ ตอนเช้าเราก็พูดถึงเรื่อง หนึ่ง ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง สิ่งที่มีจริงหลากหลายต่างประเภท สิ่งที่มีจริงประเภทหนึ่งคือเกิดมีจริงๆแต่ไม่รู้อะไร เป็นรูปธรรมทั้งหมดเลย ถามนิดหนึ่งนะคะ หิว มีจริงไหมคะ เป็นธรรมะหรือเปล่า ธรรมะคือไม่ใช่เรานะคะ เป็นธรรมะคือสิ่งที่มีจริง เป็นรูปธรรมหรือนามธรรม เมื่อเช้านี้เรากล่าวถึงแล้วว่า ธรรมะที่ไม่เกิดขึ้นแต่ไม่รู้อะไร เป็นรูปธรรมทั้งหมดเลยทุกชนิด และธาตุรู้นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วต้องรู้ รู้สึก จำได้ พวกนี้ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ถูกจำทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสภาพที่จำ สภาพที่คิดทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นหิว เป็นนามธรรมหรือรูปธรรม ค่ะ
นามธรรมครับ
ถูกต้องค่ะ เนี่ยค่ะ คือประโยชน์ไหมที่จะรู้ ว่าบังคับไม่ให้หิวได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ค่ะ หิวมากหิวน้อยบังคับได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ทุกอย่างหมดไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นอย่างนั้นตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นเริ่มรู้แล้วว่ากำลังหิวเนี่ยนะ ขณะนั้นนะเป็นธรรมะที่มีจริง เกิดเพราะเหตุปัจจัยไม่ใช่เรา แค่นี้ค่ะ กว่าจะทุกอย่าง ทุกอย่างนี่คือไม่เว้นเลยนะคะ จากในสังสารวัฏที่ไม่เคยรู้และยึดถือผิดๆมาตลอดว่าเป็นเราหรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย กว่าจะค่อยๆรู้ว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้นะคะ มีสิ่งที่ปรากฏจริงๆนะ ทางตาแต่ไม่ใช่ใครสักคน ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยค่ะ กว่าจะลบล้างความเห็นผิด จำผิด นะคะ ยึดถือมาผิดๆ จนกระทั่งค่อยๆประจักษ์แจ้ง ใช้คำว่าประจักษ์แจ้งหมายความว่าสภาพนั้นต้องปรากฏแสนสั้น จึงจะไม่เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นะคะ เพียงแค่ปรากฏนิดเดียวเนี่ย เอาดอกไม้หนึ่งดอกเนี่ยไปแตกย่อยสลายจนกระทั่งเหลือนิดเดียวเนี่ยจะเป็นดอกไม้ไหม ก็ไม่เป็น แต่พอมารวมรวมกันอย่างเดียวกันนะคะ เอามารวมกันก็เป็นกลีบดอกไม้กลีบหนึ่ง เป็นใบเป็นต้นเป็นรากอะไร เหลือที่จะประมาณได้ว่าขณะนี้สภาพธรรมะเกิดดับปกปิดหลอกลวงความจริง ให้เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งไม่ดับเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ฟังทุกคำนะคะ เข้าใจเมื่อไหร่ แม้ความเข้าใจก็เป็นธรรมะไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นจึงมีคนฉลาด มีคนโง่นะคะ มีคนรู้กับมีคนไม่รู้ มีทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจริง ไม่ว่าจะชาติใดประเทศใดคนใดนะคะ มีจริงทั้งนั้น และก็หลากหลายมาก เป็นแต่ละหนึ่ง แต่ละหนึ่ง แต่ละหนึ่ง วิชานี้น่าสนใจไหมคะ วิชา ความรู้ถูกต้องตามความเป็นจริง เป็นวิชาที่เหนือวิชาใดๆทั้งสิ้น ใครจะไปเรียนวิชาอะไรมาทั้งหมดนะคะ ก็ไม่รู้วิชานี้ใช่ไหม ว่าขณะนี้ไม่ใช่เรา เป็นแต่เพียงธรรมะแต่ละหนึ่ง ซึ่งหลากหลายมาก แล้วก็มีจริงๆ แล้วก็เกิดดับด้วย ทุกคำพิสูจน์ได้ นี่เป็นสิ่งที่ควรสะสมไหม ที่จะเมื่อเป็นความจริงแล้วจะรู้หรือไม่รู้ ถ้าจะรู้รู้ได้ แต่ไม่ใช่ทันที เพราะความรู้ไม่ใช่เราหรือใครที่จะไปพยายามไปนั่งปฏิบัติที่หนึ่งที่ใดนะคะ แต่ต้องสะสมเป็นความเห็นถูก ความเข้าใจถูก ในสิ่งที่กำลังมีจริงๆ ตราบใดที่สามารถจะเข้าใจได้โดยความไม่ใช่เรา โดยความเป็นอนัตตา ถ้าไม่เคยฟังเลยหมดโอกาส เพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าฟังธรรมะทำไมเสียเวลาไปปฏิบัติดีกว่า ผิด เพราะเหตุว่าจะไปรู้อะไรคะ ถามจริงๆว่าจะรู้อะไร นั่งเฉยๆนี่จะรู้อะไร แต่เพราะได้ยินได้ฟังนะคะ คำซึ่งยากแสนยากที่ใครจะได้ฟัง ต้องเป็นผู้ที่มีบุญที่ทำไว้แต่ปางก่อน แล้วก็ไม่ลืมว่าขณะนี้เองกำลังเป็นปางก่อนของชาติหน้า ถ้าเรามีความเข้าใจในชาตินี้นะคะ ต่อไปเราก็มีโอกาสที่จะได้ฟังอีก เข้าใจอีก จนกว่าจะถึงวันที่เป็นอภิสมัย อภิสมยะ สมัยคือขณะนะคะ อภิคือยิ่งใหญ่ในสังสารวัฏที่ได้เข้าใจความจริงที่กำลังปรากฏกับปัญญาซึ่งไม่ใช่เรา แต่จากการฟังและค่อยๆเข้าใจขึ้น ค่อยเข้าใจขึ้น ค่อยๆเข้าใจขึ้นตามลำดับ ค่อยๆละความไม่รู้ไป สภาพธรรมะก็ปรากฏค่ะ เพราะใครจะเปลี่ยนความจริงว่าเดี๋ยวนี้เห็นไม่ใช่ได้ยิน และคนขณะ ไม่ใช่ขณะเดียวกัน ถ้าพูดถึงได้ยินนะคะ ขณะเดียวที่มีเสียงปรากฏ และมีธาตุรู้เกิดขึ้นได้ยิน ขณะนั้นมืดหรือสว่าง ธรรมะเป็นเรื่องฟังเข้าใจ จะเข้าใจก็ต่อเมื่อฟังแล้วก็คิดตาม ถูกนะคะ จะเป็นผิดไม่ได้ ความจริงจะเปลี่ยนเป็นความไม่จริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม้ความจริงแค่นี้เรารู้จริงๆหรือเปล่านะคะ ขณะที่เสียงปรากฏ ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น นอกจากได้ยินธาตุรู้ที่กำลังได้ยินเสียง ขณะนั้นมืดหรือสว่างค่ะ
ขณะที่ได้ยินเสียงก็จะได้ยินแค่เสียงครับ
ฟังธรรมะ ขณะที่ได้ยิน เฉพาะได้ยิน ขณะได้ยินไม่มีเห็นใช่ไหมคะ ขณะได้ยินต้องมีเสียง
ไม่มีครับ
มีเสียงกับได้ยิน ขณะนั้นนะคะ มืดหรือสว่าง
ขณะที่มีเสียงได้ยินเสียง
กับได้ยิน เท่านั้น อย่างอื่นไม่มีเลยค่ะ เพราะสภาพธรรมะต้องเกิดขึ้นปรากฏทีละหนึ่ง
ได้ยินครับ
จิตคือธาตุรู้เกิดขึ้นหนึ่งขณะ รู้สิ่งที่กำลังปรากฏเพียงหนึ่ง เพราะประกอบด้วยเจตสิก ซึ่งตั้งมั่นในอารมณะ อารมณ์นะคะ ภาษาบาลีจะออกเสียงว่าอารมณะ คือสิ่งที่จิตรู้ เราพูดถึงคำว่าอารมณ์ในภาษาไทยเนี่ย เราไม่ได้เข้าใจตามความเป็นจริง วันนี้อารมณ์ดี เพราะเห็นดีได้ยินดีได้กลิ่นดี เพราะจิตรู้สิ่งที่ดีก็บอกว่าอารมณ์ดี แต่อารมณ์จริงๆคือสิ่งที่จิตรู้ เพราะฉะนั้นขณะได้ยินเสียงเป็นอารมณ์ของจิตที่ได้ยิน เฉพาะเสียงที่ปรากฏ ไม่ใช่เสียงอื่น เพราะฉะนั้นในขณะที่เสียงปรากฏเดี๋ยวนี้เอง แล้วก็มีธาตุที่ได้ยินเสียงด้วย อย่างอื่นมีไหมคะ
อย่างอื่นไม่เกิดครับ
ในขณะนั้นต้องมีเพียงเท่านั้นนะคะ มืดหรือสว่าง
ไม่มืดและไม่สว่างครับ
<laughs> หมายความยังไงคะ
พอได้ยินอย่างเดียว พอได้ยินอย่างเดียวไหมครับ
ไม่มืดต้องสว่างไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ
ถ้าสว่าง
ครับ
ก็ไม่ใช่มืดใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในขณะที่เสียงปรากฏเดี๋ยวนี้ธรรมดาอย่างนี้ปกติอย่างนี้ธรรมะเป็นปกตินะคะ เป็นธรรมดา ขณะที่เสียงกำลังปรากฏเดี๋ยวนี้เอง เพราะมีธาตุที่ได้ยิน ถ้าใครที่นี่นะคะ คิดเรื่องอื่น ไม่ได้ยินเสียง ใช่ไหมคะ แต่เสียงปรากฏเมื่อไหร่ ต้องมีธาตุได้ยินเมื่อนั้น ตั้งใจจะได้ยินเสียงหรือเปล่าคะ หรือว่าต้องได้ยิน
ต้องตั้งใจถึงได้ยินครับ
ต้องตั้งใจเลยค่ะ ต้องตั้งใจฟังเสียงเครื่องปรับอากาศหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
และทำไมได้ยิน
เพราะมีปัจจัยทำให้ได้ยินครับ
แน่นอนค่ะ เลือกไม่ได้ว่าจะได้ยินอะไร กำลังนอนหลับ ฟ้าร้องตื่น ใครไปต้องการให้ฟ้าร้องใครไปต้องการให้ตื่นขึ้นได้ยินเสียงนั้น เพราะฉะนั้นแม้ได้ยินนะคะก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเลยเริ่มเข้าใจความจริงว่าสิ่งที่มีจริงทั้งหมดนะคะเป็นอนัตตา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เที่ยงมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปฟ้าร้องไม่ได้อยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ปรากฏแล้วก็หมดไปเพราะฉะนั้นลองพิจารณาเพื่อดูความเข้าใจธรรมะนะคะว่าการฟังธรรมะและไตร่ตรองเนี่ยทำให้เป็นผู้ที่ตรงต่อเหตุผลและความจริง ซึ่งใครเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้ค่ะจะมีอำนาจยังไงยังไงมหาศาลสักเท่าไหร่จะเปลี่ยนธรรมะเปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังได้ยินเช่นเดี๋ยวนี้เลย เสียงปรากฏ ไม่มีอย่างอื่นเลยมีเฉพาะเสียงนั้นที่ปรากฏ ในขณะนั้นน่ะมืดหรือสว่าง เครื่องสอบถามความเข้าใจธรรมะค่ะ ง่ายๆเพราะเป็นจริงอย่างนั้นค่ะ ธรรมะเกิดก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ธรรมะดับก็ไม่รู้อะไรอะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้แต่ละคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีค่าเหนือรัตนะใดๆทั้งสิ้นเพราะจากความไม่รู้มาเป็นความรู้ขึ้นตรงตามความเป็นจริงด้วยเพราะฉะนั้น ถามคำเดียวว่าขณะที่กำลังได้ยินมืดหรือสว่าง ตามความเป็นจริงค่ะอย่างเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะเห็นพอหลับตาไม่เห็นมีคนสักคน ทำไมลืมตามีคนตั้งเยอะ เห็นไหมคะนี่ก็เป็นความจริงว่าไม่ได้เห็นคนนะ เห็นเฉพาะสิ่งที่สามารถกระทบตา ถ้าไม่กระทบตาจะเห็นไหมคะข้างหลังเนี่ยใครเห็นอะไรข้างหลังบ้าง ตาไม่ได้อยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรไปกระทบตา
ไม่เห็นครับ
เพราะฉะนั้นจะไปเกิดเห็นข้างหลังไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ค่ะมีเห็นเพราะตาอยู่ตรงนี้และมีสิ่งที่ต้องกระทบตาด้วย ทันทีที่เสียงกระทบหูไม่มีอะไรกระทบตา ต้องทีละหนึ่งขณะผัสสะ นิกันติกอล์ฟคลับนี่มีห้องผัสสะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ห้องที่เราอยู่กัน
ค่ะ ทั้งอ่านด้วยทั้งเห็นด้วยทั้งพูดด้วยแต่รู้ไหมว่าผัสสะคืออะไร เห็นไหมคะเราพูดคำที่ไม่รู้จักตั้งแต่เกิดจนตาย ลองถามสักคำหนึ่งสิ ว่ารู้ไหมคืออะไร แต่พอได้ฟังนะคะทุกคำก็คือสิ่งที่เราพูดนั่นแหละ พูดมาเลยนะคะหิวก็พูดแต่หิวเป็นอะไรล่ะ เห็นไหมคะถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าหิวเป็นอะไรหิวไม่ใช่เราแต่หิวมีจริงๆแล้วก็สิ่งที่ไม่รู้อะไรก็หิวไม่ได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนหิวนกหิวสัตว์หิวแต่หิวเป็นอะไรเป็นความรู้สึกที่เป็นทุกข์ทางกาย ถ้าไม่มีกายจะหิวไหมคะ เห็นไหมคะ
ไม่หิว
เนี่ยค่ะทุกอย่างเป็นความจริงในชีวิตทั้งหมดซึ่งถูกปกปิดสนิทแน่นมากทุกชาติ ยากที่จะรู้ได้แต่ทุกคำเป็นคำจริงของผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้ แต่ว่าต้องฟังนะคะไตร่ตรองและความจริงต้องเป็นความจริงไม่ปฏิเสธสัจจะความจริงสัจจะบารมีคือเมื่อรู้ว่าความจริงเป็นอย่างนี้จะไป รู้อย่างเล่นๆหลอกๆลวงๆอย่างเดิมไหม ใช่ไหมคะในเมื่อไม่ได้ให้ความจริงอะไรเลยแต่สิ่งที่มีจริงเนี่ยค่ะ ผู้ที่ตรงต่อความจริงนะคะ คิดว่า ต้อง ดีกว่าไม่รู้แน่นอนเพราะถูกลวงมาตลอดจะไม่ถูกลวงก็ต่อเมื่อรู้ความจริงของแต่ละอย่างตรงตามกันเป็นจริงก็เป็นผู้ที่สะสมสัจจะบารมี เป็นผู้ที่เริ่มตรงต่อความจริง ทุกอย่างที่ฟัง เมื่อรู้และเข้าใจถูกต้อง ถ้าฟังไม่ดีนะคะ ฟังเผินๆผิดทันที ทุกคำที่พูดกันโดยไม่ทำให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง ลวงใช่ไหมคะคิดว่าเข้าใจ อย่าง ฟังธรรมะสนทนาธรรมะปฏิบัติธรรมะ แต่ไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร ถูกไหมคะ เขาบอกว่าฟังธรรมะเนี่ยแต่ไม่เห็นรู้เลยว่าธรรมะคืออะไร แล้วก็ปฏิบัติธรรมะ ก็ไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร เพราะฉะนั้นพูดคำที่ไม่รู้จัก แต่ว่าจะเมื่อรู้จักก็ต้องฟังอย่างละเอียดเพราะอะไรคะเคยไม่รู้จักมานานแสนนานในสังสารวัฏ แล้วจะให้เกิดความรู้ความเข้าใจทันทีเนี่ยเป็นไปไม่ได้ มิฉะนั้นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ก่อนตรัสรู้ต้องไม่บำเพ็ญบารมีอะไรเลยก็สามารถที่จะไปที่ไหนแล้วก็เกิดรู้ขึ้นมาได้ ก็ไม่เป็นความจริงอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคำที่ได้ฟังแล้วนี่ค่ะเพียงแค่ฟังแล้วเนี่ยถามทบทวน เตือนให้ไม่ลืมไงคะว่าที่ฟังไปแล้วเนี่ยพอหยุดฟังก็ลืมเลยแค่ออกจากห้องนี้ก็ลืม ยังไม่ทันออก ก็ลืม เพราะว่า ไม่ได้ฟังบ่อย เหมือนอย่างสิ่งที่จำไว้ ถ้าแค่ได้ยินครั้งเดียวนะคะหรือเพียงเห็นคนเดียวครั้งเดียวเนี่ยจำได้ไหม เห็นบ่อยๆจำได้ไหมจำได้จนกระทั่งว่าเขาเดินอยู่ข้างหน้ายังรู้ว่าใคร
จำได้
เห็นไหมคะคนที่ไปที่มูลนิธินะคะคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยจะรู้ว่าใครอยู่ข้างหน้าใครกำลังเดินอยู่ข้างหน้า นี่เพราะบ่อยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรายังไม่เคยได้ยินเรื่องได้ยินเห็นคิดนึกหกทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่เราก็ใช้คำว่า หกทวาร ผัสสะเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นที่จริงแล้วเนี่ยค่ะถ้าเราเข้าใจถูกต้องเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากนะคะเพราะเหตุว่า เห็นละนึกออกว่าคืออะไร แต่คนที่ไม่รู้ว่าผัสสะคืออะไรนะคะ ก็ผ่านผัสสะไปทุกวัน ใช่ไหมคะ แต่ไม่รู้ว่าผัสสะคืออะไร แต่ผัสสะเป็นคำนะคะ ที่กล่าวถึงสิ่งที่มีจริง เดี๋ยวนี้ก็มี เห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็มี ทุกขณะก็มี แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน และคืออะไร จนกว่าจะได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คิดให้ไตร่ตรองนะคะ จนเป็นความเข้าใจซึ่งไม่ใช่เรา ทุกอย่างต้องมาที่ทุกอย่างเป็นธรรมะ เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้าย คือให้ประจักษ์ความจริงว่าไม่ใช่เราเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร